ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราที่นี่คือพื้นที่ที่จะพาคุณไปติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหวและการวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารจากทั่วโลก เรานำเสนอข้อมูลที่เข้าใจง่ายแต่ครบถ้วน เพื่อให้ผู้ชมทุกคนได้เห็นถึงพลังและสมรรถนะของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่กำลังเป็นที่สนใจ ล่าสุดมีข่าวใหญ่ที่ถูกจับตามองอย่างมากในประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือการที่จีนได้ส่งมอบเรือดำน้ำ S สองหก ที ลำแรกให้กับกองทัพเรือไทยพร้อมติดตั้งเครื่องยนต์ CHD หกสิบสอง ที่จีนพัฒนาเองอย่างสมบูรณ์การส่งมอบครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของความร่วมมือด้านความมั่นคงและยังเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในการเสริมสร้างศักยภาพทางทะเลของประเทศไทย เรือดำน้ำ S สองหก ที เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากเรือดำน้ำชั้นหยวนของกองทัพเรือจีน โดยออกแบบมาเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในทะเลเขตร้อนและสภาพภูมิประเทศทางทะเลของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดเด่นสำคัญของเรือรุ่นนี้คือการใช้ระบบขับเคลื่อนแบบดีเซลไฟฟ้าร่วมกับระบบ เอ ไอ พี หรือ Air Independent Propulsion ที่ช่วยให้เรือสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานกว่าระบบดีเซลปกติ โดยไม่จำเป็นต้องโผล่ขึ้นมาเพื่อรับอากาศ ทำให้มีความลับในการปฏิบัติการมากยิ่งขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบทางยุทธวิธีที่สำคัญ สำหรับเครื่องยนต์ CHD หกสิบสอง ที่ติดตั้งในเรือลำนี้เป็นเครื่องยนต์ที่จีนได้พัฒนาเองเพื่อใช้แทนเครื่องยนต์จากเยอรมนีที่เดิมเคยวางแผนจะนำมาใช้ การพัฒนาเครื่องยนต์ของตนเองสะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของจีน และยังทำให้การส่งมอบเรือดำน้ำสามารถเดินหน้าต่อไปได้ตามสัญญาที่ทำไว้กับไทย เครื่องยนต์ CHD หกสิบสอง ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการทำงานสูง มีความทนทานและรองรับการใช้งานในภารกิจระยะยาวของกองทัพเรือ ด้านสมรรถนะเรือดำน้ำ S สองหก ที มีระวางขับน้ำประมาณ สองพันหกร้อย ตันความยาวราว เจ็ดสิบเจ็ด เมตร สามารถบรรทุกลูกเรือได้ประมาณ สามสิบแปด นายความเร็วใต้น้ำสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด นอต และสามารถอยู่ใต้น้ำได้ต่อเนื่องหลายสัปดาห์ด้วยระบบ เอ ไอ พี อาวุธหลักที่ติดตั้งได้ประกอบด้วยตอร์ปิโดนำวิถี ขีปนาวุธต่อต้านเรือและทุ่นระเบิดซึ่งทำให้เรือลำนี้มีศักยภาพทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ สามารถใช้ในการปกป้องน่านน้ำของประเทศ รวมถึงการปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค สิ่งที่น่าสนใจอีกประการคือ S สองหก ที ได้รับการออกแบบให้มีเสียงรบกวนต่ำ ทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยโซน่าของฝ่ายตรงข้าม ระบบเรดาร์และอุปกรณ์ตรวจการใต้น้ำยังมีความทันสมัย สามารถทำงานร่วมกับเครือข่ายการรบทางทะเลของกองทัพไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีเรือดำน้ำประจำการถือเป็นการเพิ่มศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง เพราะช่วยสร้างสมดุลทางทหารกับประเทศเพื่อนบ้าน และเป็นการยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ การส่งมอบเรือดำน้ำ เอส สองหก ที ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงระหว่างไทยและจีนที่แน่นแฟ้นขึ้น โดยจีนได้พิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถตอบสนองความต้องการของพันธมิตร แม้จะต้องปรับเปลี่ยนการใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศมาเป็นของตนเองก็ตาม สำหรับประเทศไทยการได้รับเรือดำน้ำลำแรกนี้ถือเป็นก้าวสำคัญ เพราะนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประเทศไทยไม่ได้มีเรือดำน้ำประจำการเลย การกลับมามีเรือดำน้ำอีกครั้งจึงเป็นเหตุการณ์ที่มีความหมายอย่างยิ่ง แน่นอนว่าการจัดหาเรือดำน้ำ เอส สองหก ที ก็มาพร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคม เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายสูงและถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับความเหมาะสมในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจยังไม่มั่นคง แต่ในมุมมองด้านยุทธศาสตร์แล้ว เรือดำน้ำถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาความมั่นคงทางทะเล เพราะสามารถปฏิบัติภารกิจได้โดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถคาดเดาหรือมองเห็น ทำให้ประเทศไทยมีเครื่องมือในการป้องปรามและปกป้องอธิปไตยทางทะเลที่ทรงพลังมากขึ้น หากเปรียบเทียบกับเรือดำน้ำรุ่นอื่นในภูมิภาค เอส สองหก ที จัดว่าอยู่ในระดับที่ทันสมัยสามารถแข่งขันได้กับเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าของประเทศเพื่อนบ้าน เช่นของสิงคโปร์และเวียดนาม แม้อาจจะยังไม่ก้าวหน้าถึงระดับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ แต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับภารกิจป้องกันประเทศและการปฏิบัติการในทะเลอันดามันและอ่าวไทย การที่กองทัพเรือไทยจะต้องเริ่มต้นใช้งานเรือดำน้ำอีกครั้งหลังจากหายไปนานกว่า เจ็ดสิบ ปียังเป็นความท้าทายในการฝึกอบรมบุคลากร การดูแลรักษาและการปรับโครงสร้างการปฏิบัติการ แต่ก็ถือเป็นโอกาสสำคัญที่จะสร้างบุคลากรรุ่นใหม่ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการรบใต้น้ำ และวางรากฐานให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การเป็นกองทัพเรือที่ทันสมัยมากขึ้น ในภาพรวมการส่งมอบเรือดำน้ำ เอส สองหก ที ลำแรกจากจีนให้ประเทศไทยจึงเป็นทั้งข่าวใหญ่และเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์สำหรับกองทัพไทย เป็นการยืนยันว่าประเทศไทยกำลังยกระดับศักยภาพทางทหารเพื่อปกป้องน่านน้ำและผลประโยชน์ของชาติ พร้อมทั้งยังเป็นการสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคที่มีการแข่งขันด้านกองทัพเรืออย่างเข้มข้น นี่คือรายละเอียดการรีวิวสมรรถนะและคุณสมบัติของเรือดำน้ำ เอส สองหก ที ที่เพิ่งส่งมอบให้ประเทศไทยหากคุณชื่นชอบข้อมูลเชิงลึกและการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกคลิปใหม่เกี่ยวกับข่าวสารการทหาร เทคโนโลยีการบินและความเคลื่อนไหวสำคัญจากทั่วโลกที่จะนำเสนอให้คุณก่อนใคร